อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ มาดูสายแบกของเราครับเกมครับ ลูกปืนล้อแตกครับเมื่อคืนโอ้โหไฟลุกท่วมเลยครับ เออได้คันกว้างขนาดนี้พอดีเลยเนาะ <laughs> นี่ลูกปืนแตกก็เปลี่ยนลูกปืนใหม่ครับ ไฟท่วมเลยเมื่อคืนนี่โอ้ ทั้งครุทั้ง น้ำอะไรสาดให้หมดเลยครับ เกือบตาย
ลงทุนลงทุนถอดเสื้อแล้ว
ลงทุนถอดเสื้อชุบ น้ำข้างถนนครับยัดเลย กลัวครับไม่เคยเจอทีเนาะ เอฟ ซี เนาะ ยัดเข้าอีกไหมพี่นิดนึงไหม จะบี นี่ ก็ ดีครับมันมาเสียอยู่ตรงหน้าอู่พอดีครับ หน้าอู่ทีมงานก็ จัดเลยครับ หรือ ไม่ต้องเข้าเข้าบ้านครับรถก็ หินก็ยังไม่ได้ลงเลย นะครับนี่เกมครับอันนี้ เจ้าสมองเรา ทีแรกว่าจะเปลี่ยนคานหน้าครับพอดีโทรสั่งคานแล้วมันไม่ได้วันนี้ครับก็เลยเอาลูกปืนมาใส่ก่อนเพราะว่าผมจะเปลี่ยนคานอยู่แล้วครับ ใส่หินมาไม่เยอะครับ ใส่มานิดเดียวเองแต่ว่า ลูกปืนมัน เอ่อเสียอยู่แล้วครับก็เลย แตก ไม่ไหวเลย เมื่อวานก็วิ่งคู่กับ ทีมงานน้องนนท์ก็มาช่วยครับเมื่อวานก็วันนี้ก็ให้วิ่งรอเลยครับ เดี๋ยวผมซ่อมเสร็จแล้วจะออกไปครับเพราะว่า โอ้ลำบากครับ งานทุกวันนี้ ใส่แป๊บเดียวครับเสร็จ ช่างบอก สบายครับแค่นี้ เมื่อคืนนั่งกันมาสามสี่คนน่ะตกใจหมดเลย เอฟ ซี ควันท่วมไฟนี่ไหม้ฝาครอบตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเหลืออยู่สามอันครับไหม้ไปสองอัน ไฟท่วมเลย ไม่ไหวเลยครับ อันตรายมากครับ โอ้เกือบเอาชีวิตไม่รอดครับ ที่แรกคิดว่าเบรกติดครับที่ไหนได้เบรกไม่ติดครับลูกปืนแตก ลูกน้องกระโดดลงรถลงมาลูกพี่ล้อเกือบหลุดโอ้ตกใจหมด <laughs> ว่ายี่ถ้าล้อจะหลุดทำไมพวงมาลัยมันไม่สั่นไม่อะไรเลยวะ <laughs> มันวิ่งปกติเลยอ่ะ มันมีลูกในประคองเนาะ
ใช่ มันยังลูกปืนมันแค่มันไหม้ไง
นี่
อืมมันเพราะว่าแกะออกมามันยังร่วงเม็ดมันยังเรียงกันอยู่
อ๋อเม็ดเม็ดมันยังนอนอยู่ใช่ไหม
อ่า
อ๋อจระบีมันแห้งเอ้ยจระบีก็ไม่แห้งนะ
ก็มันละลายที่มันร้อนไง
แล้วลูก มันลูกปืนมันหมดสภาพหรือเปล่า
มันไหม้ อ่า
รถเราใส่เยอะด้วย ใส่ไม่เยอะครับ
ใส่ไม่เยอะหรอกใส่เต็มกล่อง
ใส่ไม่เยอะหรอก ใส่ตามกระบะครับ กระบะมีแค่ไหนก็ใส่แค่นั้นแหละ เอฟ ซี ยับเลยครับ แน่นไหมพี่ รวมไหม นี่ สูตรช่างครับ ต้องเคาะแล้วหมุนดูครับไม่งั้นเดี๋ยวมันบีบลูกปืนแรง ยัง ได้ไหมอีกหน่อยไหม ได้อยู่ เรียบร้อยเลยครับโอ้เกมครับ
โอเค
มีที่ล็อกไหม
อืม
เอาเอารถเชื่อมล็อกมาได้ปะ
ได้เดี๋ยวหาดูก่อน
เออเอารถไอ้มันยาวๆกว่านี้น้อยมันนู้
มันยังไม่ตรง
มันอันตรายหน่อย
แต่ละคนวิ่งจนลืมไอ้ถังดับเพลิงเลยนะถังดับเพลิงมีไม่ได้ใช้เลย
อืม ถังดับเพลิงมีในรถไม่ใช้ครับ ใช้เสื้อตัวนี้ครับ เอฟ ซี เนี่ยเสื้อเหลืองตัวนี้ลงไปชุบน้ำครับแล้วก็มา โอบเลยครับเมื่อคืนอ่ะ โอ้วิ่งกันจน ไม่ที่แรกลงมามันก็ไฟมันยังไม่ไหม้ไง เอฟ ซี มันยังร้อนอยู่มันยังแดงแบบแดงโล่เลยครับตรงเนี้ย พอรอแป๊บหนึ่งก็ไฟลุกบุ๊บเลยครับโอ้ตกใจหมดเลยครับ เกือบตายอ่ะ พี่น้องไม่เคยเจอทีเนาะ นี่ ชิ้นส่วนเก่าครับนี่ แตกเละหมดครับ ไม่เป็นไรครับ แค่นี้นักรบย่อมมีบาดแผลจิ๊บจิ๊บครับ เดี๋ยวสั่งคานหน้ามาใหม่ครับเดี๋ยวเปลี่ยนคานใหม่เลยเพราะว่าการที่ลูกปืนมันแตกนี่มันน่าจะมีปัญหาแล้วแหละ แต่ว่า แต่ดูแล้ว ก็โอเคอยู่นะถ้าพูดถึงสภาพก็โอเคอยู่ผ้าบงผ้าเบรกอะไรก็ยังสวยอยู่ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใหม่เลยครับเพราะว่ารถผมวิ่งทางไกลแล้วก็ใส่เยอะด้วยนะครับ เปลี่ยนให้ชัวร์เลยชุดเพลาหลังอะไรผมก็เปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับ เหลือแค่คานหน้าอย่างเดียวคันนี้แหนบหน้าอะไรก็ใส่เป็นเมกาหมดแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนคานใหม่เลยจบ นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันยังเป็นคานของสมออยู่เดี๋ยวผมใส่คานเมกาเข้าไปก็ เจ๋วกว่าเดิมนะครับ สบาย ควันท่วมเลยเมื่อคืนโอ้อันตรายครับ ถังดับเพลิงมีแต่ไม่ได้ใช้ครับ ดูครับนี่ ถังดับเพลิงอยู่ตรงนี้นะไม่ได้ใช้ครับ เอฟ ซี ห้อยไว้อย่างดีครับ เนี่ยที่ผมจุดประสงค์หลักที่ผมห้อยไว้ก็คือผมเนี่ยครับผมเคยเจอพวกรถเบรกติด รถเบรกติดหรือ เอ่อมันยาง มันไปสีกับแหนบอะไรแล้วเกิดไฟไหม้เนี่ยต้องใช้ถังดับเพลิงผมก็เลยติดไว้ครับแต่พอเกิดปัญหาจริงๆไม่ได้ใช้ครับ เกิดปัญหาจริงๆผมไม่ได้ใช้เพราะอะไรครับเพราะเราตกใจครับเราลืมเราตกใจครับผมก็เลย นี่ครับได้ครุนี้หนึ่งอันแล้วก็เสื้อ แล้วก็ถังน้ำเมื่อคืน อยู่ไหมลูกพี่ บานหรือมั้งนี่นี่ ทุบให้มันบานออกนิดนึง บานเหมือนให้มันเป็นเสี้ยนนะ
หาตรงไหนมัน
เอาเอาสกัดจิ้มตรงนี้ เดี๋ยวมันจะชนน็อต นั่นแหละเออนั่น นั่นแหละ เป็นจะอยู่ไหม
อยู่ตอกเข้าอย่างยาก
มันชนอะไรหรือเปล่าพี่
อ๋อ
นั่นน่ะ มันจะหลุดไหมนี่ บานหน่อยไหม นั่นน่ะ มันติดไอ้นั่นแล้วหรือเปล่าที่ล็อกเราอ่ะ
นี่นะ
อืม นี่นี่มันติดไอ้นี่นะ นี่ ทุบไหม หรือตัดอีกบ่ เออนั่นน่ะ นั่นแหละแค่นี้ก็ไม่อันนี้แล้ว บานหน่อยเออทุบออกให้มันบานสองข้าง นี่ ได้ไหม เดี๋ยวมันไปหล่นหายครับ
หล่นแล้วก็ใส่นี่อีกไง
อืม
มันก็ตัวนี้ยันไว้นะ ถึงมันหลุดได้ก็ไม่มีทางออกได้หรอก
นี่ อยู่อยู่ใช่ไหม
อยู่
อ่ะอยู่ก็อยู่ ยาวครับ เสร็จแล้วไอ้คือ โอ้ เกมเฉยเลย เรียบร้อยเลยเอ้า ของปากของคอครับเดี๋ยวเราจะไปวิ่งหินต่อครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบาเบียดัมซิ่งด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับก็ ขอบคุณอู่ช่างครับกิจเจริญยนต์นะครับ กิจกิจเจริญยนต์รับตัดผมทุกชนิดนะครับ <laughs> สวัสดีครับ